สวัสดีครับ ชื่อเจโตนะครับ อายุ สามสิบห้า ปี ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับผม ด้วยอายุที่แก่ขึ้นนะครับ ผมที่แบบเคยหนามันก็ไม่รู้สึกไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วก็อยากที่จะปลูกผมครับ จริงๆแล้วมันมีพันธุกรรมจากทางครอบครัวด้วยในการที่แบบหัวล้านอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรที่จะป้องกันไว้ก่อนที่มันจะสายไป ไม่เจ็บอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเขาฉีดยาชา ถ้าสมมุติว่าเคยเหมือนกับว่าฉีดยาที่หน้าอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบโบท็อกซ์หรือทำศัลยกรรมที่หน้า ผมว่ารู้สึกไม่ต่างกันเลย เพราะว่ามันก็คือยาชานั่นแหละ ก็หลังจากแผลเริ่มแห้งก็รู้สึกว่าปกติมากๆ เราก็มีอุปกรณ์โพกหัว ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปโดนข้างหน้าแล้วแบบไปกระแทกมันหรือไปแบบไปรูดมันอะไรเงี้ยครับ อืม ก็รู้สึกปกติครับผม ตั้งแต่การปรึกษา ตั้งแต่การนัด ตั้งแต่การ เอ่อให้ข้อมูลทางคลินิกดูแลดีมากๆ เชฟที่คุณหมอทำให้ที่มันเป็นรอยหยักอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาติเนาะ ผมคนเรามันคงไม่ได้ตรงแบบเอาไม้บรรทัดมาขีดอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบเป็นการทำให้ผมมันขึ้นอย่างธรรมชาติ มันไม่ใช่ว่าเราปลูกข้าวปลูกเป็นแบบเรียงกันเป็นเส้นๆเป็นนาเป็นแปลงอ่ะ มันมันจะต้องมีเทคนิคของมันอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราปล่อยไว้โล้นทั้งหัวเลย มันจะเป็นการปลูกแบบเยอะมากๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มปลูกตั้งแต่กราฟยังน้อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วมันปลูกแค่ช่วงข้างหน้า ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ดูธรรมชาติมากขึ้นกว่าการที่เรารอให้มันล้านทั้งหัวแล้วเรามาปลูกครับผม